จากคำที่กล่าว เป็นภาษาบาลี เหตุที่กล่าวเป็นภาษาบาลี เพื่อจะคงความเป็นพุทธกาล เมื่อ สองพัน ห้าร้อย กว่าปี เพื่อคนอยากจะทราบว่า พระในยุคนั้นแม่ชีในยุคนั้น พุทธมามกะทั้งหลายในยุคนั้น พูดภาษาอะไร สำเนียงเป็นอย่างไร คำเหมือนกับของภาษาไทยเราไหม การกล่าวคงความเป็นภาษาบาลีไว้ในบทสวด ต่างๆทั้งหลายนั้น เจตนาเพื่อจะตัดข้อสงสัย ความกังขาทั้งหลาย ให้รู้จักถึงต้นตอในศาสนาหรือลัทธิที่ตัวเองนับถืออยู่ ได้บ้างไม่มากก็น้อย ก็ยังดี จะได้มั่นใจว่าศาสนานี้ ไม่ได้มานั่งปรุงแต่งเหมือนตำรับตำราโดยทั่วๆไป ไม่ได้เหมือนนิทานนิยาย ที่มานั่ง นึก นั่งปรุงแต่ง เอาตามอำเภอใจ แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงเกิดขึ้นจริง มีหลักฐานยืนยัน ในบางส่วนได้จนถึงปัจจุบันนี้ ประโยชน์ จะทำให้ผู้ที่เคารพศรัทธาเลื่อมใส ได้สนิทใจยิ่งขึ้น ดังนั้น จึงอย่ารังเกียจเลย ว่าภาษาบาลีนี้เป็นภาษาที่ไม่คุ้นหูคุ้นปาก ทำให้ไม่อยากจะนับถือ ทำให้ไม่อยากจะจะฟัง ทำให้ไม่อยากจะเชื่อจะประพฤติตาม เมื่อเข้าใจโดยท่องแท้เช่นนี้แล้วมันถึงจะนับถือจากจิตจากใจจริงๆไม่ใช่นับถือตาม สมัยนิยม ไม่ใช่นับถือแค่เพียงตามตระกูลตามเผ่าพงศ์เผ่าพันธุ์ของบรรพบุรุษ ไม่ใช่นับถือเพราะเกรงใจปู่ เกรงใจยาย ไม่ใช่เพราะถูกพ่อแม่บังคับ แต่นับถือด้วยปัญญาของตนเองนั่นแหละถึงจะเป็นศรัทธาอันแท้จริง และผล อานุภาพ ของการนับถือจะมีมาก จะมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อัศจรรย์ จะเห็นความละเอียดอ่อน ความประณีตความวิจิตร ของการดำเนินชีวิต ที่มีคุณภาพได้จริง เห็นได้ด้วยตาเนื้อ ไม่ต้องเสกคาถาอะไร เพียงประพฤติปฏิบัติ ตามคำสอนให้มันตรงแค่นั้นแหละ เพียงพอแล้ว ต่อการที่จะเป็นหนทางไปสู่นิพพาน สู่ชีวิตที่สงบเย็นสู่ภพภูมิที่ดีกว่านี้ที่เจริญกว่ามนุษย์นี้ มีร่างกาย ก็ไม่ต้องมีการหิว ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ไม่มีอุบัติเหตุ เกิดขึ้น นางฟ้าเทวดาไม่เคยถูกรถชนตาย ไม่มีการรถไปคว่ำตาย ไม่มีฟ้าผ่า เออ ไม่มีคมหอกคมดาบต่างๆทั้งหลาย ซึ่งเป็นภัย อย่างที่มนุษย์ ต้องหลบต้องหลีกกันอยู่จนทุกวันเนี้ย ดินแดนของผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมะ แล้วได้ผลเนี่ย เขาไปเกิดในดินแดนชนิดนั้น เราเรียกแดนนั้น ว่าแดนสวรรค์ ที่เราอยู่ปัจจุบันนี้คือแดนมนุษย์ แดนมนุษย์นี้เป็นสถานที่จะสร้าง คุณงามความดีเพื่อจะไปสู่แดนสวรรค์ อย่าไปคิดว่าเราจะมา มาเป็นมนุษย์เพื่อจะได้เป็นมนุษย์อีกหรอกนะ จากมนุษย์มันต้องขึ้นไปสูงกว่ามนุษย์ขึ้นไปผลจากการที่เราทำดีถ้าทำถูกต้อง ทำตรง กับหลักของความเป็นจริงแล้วนี่มันจะได้เลื่อนชั้น จิตดวงนี้มันจะไม่มาจมงมงายอยู่กับไอ้การ เลี้ยงหาพยาธิ หาเลี้ยงพยาธิ วันหนึ่งสามเทื่อเนี่ย กินไปสี่ห้าชั่วโมงหิวอีกแล้ว เออ มันกายที่มันดีกันนี่มันมี แต่ต้องสร้างคุณงามความดีแล้วมันถึงจะได้ อยู่ๆจะไปซื้อเอา ไปชี้นิ้วเอาเหมือนกับซื้อรถซื้อเรือมันไม่ได้ เหมือนกับไปซื้อบ้านน่ะบ้านนี้ยังไปชี้เอาได้เลยนะ จะเอาอีแท่งไหนอ่ะคอนโดอ่ะ จะอยู่หมู่บ้านไหนอ่ะจะเอาติดทะเลหรือติดภูเขาอ่ะถ้ามีตังค์แล้วชี้ได้เลย แต่อันว่าสังขารร่างกายอันเป็นทิพย์อันวิเศษ ร่างกายที่ไม่มีการหิวไม่มีการป่วยไม่มีอุบัติเหตุติภัยเบียดเบียนได้นะ อันนั้นไม่มีขาย ไปชี้เอาอย่างกับเมืองมนุษย์ไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้รับมรดกตกทอดมาจากปู่จากพ่อ จากยายจากแม่ได้ มันต้องเกิดจากบุญคือความดีที่เจ้าของได้กระทำเอง พอทิ้งจากไอ้กายที่มันหยาบในปัจจุบันนี้แล้วนั่นแหละ ได้กายใหม่ จะได้กายชนิดที่กล่าวนะ เราเรียกว่ากายทิพย์ กายเทวดานี่เป็นกายทิพย์คือกายที่ละเอียดมาก ไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นอันเหมือนกระดูกเหมือนเอ็นเหมือนเส้นเหมือนลูกตาอะไรอย่างที่เราเห็นเนี่ย ละเอียด อนุภาพของกายละเอียดมากละเอียดถึงขนาดว่าไม่มีการชนอะไรฮะ มันจะเห็นพวกนี้เดินไปในต้นไม้แล้วหายไปเลยได้ นะพวกกายทิพย์ มีให้เห็นแวบๆแวมๆเป็นเยี่ยงเป็นอย่างอยู่บนเมืองมนุษย์นี้เป็นพวกกายทิพย์ก็คือพวกรุกขภุมมะ พวกบังบทลับแล พวกอสุรกายทั้งหลายนี่แหละ ที่คนมักจะเห็นโอ้ สงสัยนางไม้นะที่เขาเรียกนางไม้อะพวกนี้แหละคือพวกกายทิพย์ มีอยู่จริง แต่กายทิพย์มันละเอียดมากตามนุษย์ที่ตาหยาบ จะมองเห็นเฉพาะสิ่งที่หยาบพออนุภาคเล็กลงไปแล้วเนี่ย ไม่เห็นละ กล้องจุลทรรศน์โทรทัศน์ทั้งหลายก็ส่องดูไม่เห็น มันมีความละเอียดมีความวิจิตรยิ่งกว่าไอ้พวกตัวจุลินทรีย์แบคทีเรียไวรัสซะอีก นะ อนุภาพที่เล็กลงไป เขาประกอบขึ้นขึ้นเป็นกาย ของเขาชนิดนั้น แต่นี่มี วันดีคืนดีปรากฏ ด้วยมโนภาพของมนุษย์บางคนบ้าง ใครที่มีอนุภาพของจิตที่ละเอียดละเอียด คลื่นที่ละเอียด เออจะได้เห็นพวกนี้ อยากเห็นพวกกายทิพย์ให้ประพฤติธรรมกายทิพย์เหล่านี้คือมีตั้งแต่เทวดาขึ้นไปจนถึงพวกกายนิพพานเนี่ย เออพวกกายนิพพานนี่ก็กายละเอียดกายทิพย์อีกเช่นกัน สวยสดงดงามนะ ผู้ที่เข้านิพพานทั้งหลายไปแล้วนี่แหละ พระพุทธเจ้านี่แหละ พระอรหันต์ทั้งปวงพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระอนุรุทธะหลวงปู่หลวงตาที่ประพฤติจนกระทั่งนิพพาน คือพ้นจากความทุกข์แล้วนะ จะได้กายนิพพาน ละเอียด ถ้าใครทำจิตที่ละเอียด พร้อมที่จะได้พบได้เจอพระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่า ผู้ใดอยากเห็นเราตถาคตให้ประพฤติธรรมนะ ไม่ใช่เป็นคำพังเพยเปรียบเปยอุปมาอุปไมยนะ เป็นจริง แล้วแต่วาสนาของใครแค่นั้นเอง ถ้าประพฤติไปถึงขีดถึงขั้นเนี่ย ท่านปรากฏได้จริง มาให้เห็นได้จริง จะมโนภาพหรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่วาสนาของแต่ละคนเถอะ นั้นที่พระองค์ตรัสไว้ทั้งหลายเนี่ย เป็นจริงได้ทั้งสิ้น เพราะพระองค์ไม่ไม่ตัดเรื่องที่มัน ไม่มีเหตุไม่มีผลแน่นอน พระศาสดาพระ อรหันต์อรหันต์ทั้งปวง ท่านจะตัดหนึ่งไม่เคยเป็นสองนะหมายถึงว่าสิ่งที่ท่านพูดไปนะเป็นจริง ถ้าจะแปลเป็นภาษาพื้นเมืองทุกวันก็เรียกว่า วาจาของท่านศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ก็คือท่านพูดแต่เรื่องที่มันจริงไง มันก็เลยศักดิ์สิทธิ์ที่ตรงอะ ตรงตรงทุกเรื่องที่ท่านพูดมา จะไม่ศักดิ์สิทธิ์คำว่าศักดิ์สิทธิ์แปลว่าอย่างนั้นนะ อย่าไปแปลชนิดที่เรียกว่าเสกน่นเสกนี่ เสกไม้ให้เป็นนกเป็นงูได้อะไรอย่างเดียว เออนั้นน้อยไป แต่เนี้ย เออคนที่จะตกนรกหมกไหมแล้วนี่ วาจาท่านศักดิ์สิทธิ์ท่านไปแนะนำวิธีที่จะทำให้ไม่ต้องตก ผ่อนผันไปในชาตินี้ก่อนได้ เธอประพฤติอย่างนี้สิ ชาตินี้เธอจะไม่ต้องลงนรก นะเนี่ยศักดิ์สิทธิ์เลยถ้าทำตามท่านแล้วไม่ต้องลงนรกอ่ะก็เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์แล้ว นั้นท่านบอกวิธีการจะประพฤติเนี่ย ให้เราพ้นจากเวรกรรมที่เราได้กระทำมาแล้วซึ่งเป็นกรรมชั่วเนี่ย ท่านบอกเลยให้เลิกทำทันทีเลยนะในปัจจุบันนี้ นั่นคือคำว่ามีศีลนั่นเองเนี่ยเหมือนพ่อนาคทั้งหลายจะบวชเนี่ยก็คือจะรักษาศีลให้ยอดเยี่ยมเลย ในระหว่างที่ครองผ้ากาสาวพัสนั้น จะมีโอกาส คอยระมัดระวังได้มากกว่าตอนที่ยังไม่ได้บวช เพราะหน้าที่ของเธอเมื่อบวชแล้วคือคอยระมัดระวังมีสติ อย่าทำผิด อย่าทำบาปทำชั่ว อย่าทำเรื่องไม่ดีทั้งหลายนั่นเอง รวมแล้ว อืม ไม่ต้องไประมัดระวังว่าโอ้โหเอาสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อมานั่งท่อง นะ ไม่ทันนะ สรุปโดยรวมของบรรดาสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะยังบัญญัติไม่หมดนะในเรื่องที่ว่าห้ามทำนะ แต่เราจับใจความได้แล้ว สรุปได้ว่า อะไรที่มันไม่ดีนะอย่าไปทำ นั่นแหละเรียกว่ามีศีล มีความระมัดระวังไม่ทำบาปนะเรียกว่ามีศีล อย่าไปเล็งเฉพาะห้าข้อมีอะไรบ้างแปดข้อมีอะไรบ้าง สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อมีอะไรบ้าง ถ้าไม่มีอยู่ในข้อเหล่านี้ จะได้ทำได้ ฮะ ถึงไม่มีอยู่ในห้าข้อไม่มีในแปดข้อ ไม่มีในสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ แต่มันชั่ว เราก็ไม่ทำ เราก็ไม่ทำ ไม่ต้องเอาคำตัวอักษรตัวหนังสือ มายืนยัน ถ้ามีแล้วก็จะไม่ทำถ้าไม่มีเป็นหนังสือเป็นตัวอักษรมาก็จะทำแต่เราย่อมรู้ด้วยสัญชาตญาณของเราเองว่าอะไรดีอะไรชั่วไม่ใช่ดอกหรือ จะไปพึ่งอะไรเฉพาะคนที่เขาบัญญัติไว้เฉยๆอะ เราก็ย่อมใจหลังอย่างรู้ด้วยสติปัญญาของเราว่าเออไอ้เรื่องนี้ทำแล้วมันดูน่าเกลียดเนาะ ไอ้คำนี้มันพูดแล้วมันดูไม่ไม่ไพเราะเนาะไม่ไม่ลื่นหูเนาะเราก็อย่าพูดแค่นั้นเอง อย่าไปอิงตำราเลย ด้วยสัญชาตญาณอะไรที่ชั่วอย่าทำ อันนี้ทำไปแล้ว ทำให้คนอื่นไม่สบายใจทำให้คนอื่น เดือดร้อนอย่าไปทำเรายอมเดือดร้อนเองอดออมอดกั้นเอาเอง ก็ได้ นี่อันนี้นะเรียกว่าศีล เรียกว่าศีล นะ เอาละ ให้ประพฤติอยู่ในศีลให้มีสมาธิ ตลอดชาติอย่างยิ่งมีแต่ตลกขนองขนองกายขนองปากขนองใจ นะ ไม่ได้กายทิพย์แน่ถ้าอย่างนั้นนะ ได้เหมือนกันแหละแต่มันกายทิพย์ฝ่ายต่ำกายทิพย์ฝ่ายต่ำก็คือเปรต อสุรกาย สัตว์นรก นะฝ่ายต่ำที่เป็นกายทึบมีมีให้เห็นเยี่ยงอย่างอยู่ชัดๆคือพวกเดรัจฉานทั้งหลาย เพราะฝ่ายต่ำนี่มีทั้งกายทิพย์และกายทึบ เออส่วนฝ่ายสูงนั้นกายทิพย์รวดเลย แต่มนุษย์นี่ถือว่าเป็นแดนที่อยู่ตรงกลาง ทำชั่วลงข้างล่างเลย ทำดีขึ้นข้างบน เรากำลังอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นเรากำลังจะจะเลือกภูมิล่ะ ว่าเราจะไปข้างบนหรือไปข้างล่างดี กันแล้วแต่เจ้าของครับ ฉันนึกได้ไหม เออจิตใต้สำนึกจะทำงานไหมอันนี้แล้วแต่ไม่เท่ากันนะ ไม่เท่ากันเหมือนกัน เออเพราะฉะนั้นก็เลยมีการมาเกิดที่เมืองมนุษย์ เมืองมนุษย์จึงมีวัด เนี่ยที่เขาเรียกว่าวัดอะ วัดอะมีเอาไว้วัดอันนี้แหละดูซิว่าเมื่อมันมาเกิดแล้วเนี่ย มันจะทำกรรมที่ไปข้างบนหรือจะลงข้างล่าง เห็นกันสดๆตาเนื้อทุกวันเห็นคนทำชั่ว ทุกวันเห็นคนทำดี พระพุทธเจ้าก็เลยบอกให้อยู่ใกล้คนดีไว้เนอะโอ้อันนี้เอง เออไปวัดที่ไปวัดอ๋อมาวัดนี่แหละจะได้วัดใจแล้ว วัดความอดทนอดกลั้นวัดความขยัน วัดความตั้งใจวัดความศรัทธาจริงๆมีไว้วัดกันอย่างนี้ อ่า มนุษย์นั้นคุณสมคุณสมบัติของมนุษย์เลยที่จะจะเป็นเครื่องวัดได้อย่างหนึ่งคือคิดที่จะให้ คิดอยากจะให้ ถึงแม้ไม่มีทรัพย์ แต่ในจิตใจก็เป็นคนที่ว่าถ้าฉันมีฉันจะให้ จะให้ตามอัตภาพที่ฉันมี มีข้าวเปล่าฉันก็ใส่ข้าวเปล่า ถ้าเหลือจะกินแล้วนะฉันก็จะให้ อ่าถ้ามีกับข้าวกับข้าวเหลือด้วยฉันก็จะให้กับข้าวไปบ้าง ถึงแม้ไม่มีเลยแต่คิดก็ที่จะให้อยู่เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานของจิตมนุษย์นะ เพราะมนุษย์จะมีจะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นพื้นฐานของจิต เป็นเบื้องต้นของการที่จะวัดกันนะก็คือ อยากให้ มีนิสัยที่คิดจะให้ ก็เลยจะเห็นเป็นพื้นฐานใช่ไหม จะยากดีมีจนยังไงนะ คิดที่จะให้กัน แม่ เออ ให้ให้น้ำนมลูก ให้การเลี้ยงดูแก่ลูก เออ สามีได้ให้สิ่งน้นสิ่งนี้ แก่ภรรยาแก่ญาติ อันนี้แหละ นั่นคือพื้นฐานของมนุษย์ที่ดี แต่นี้เราจะให้มันดียิ่งขึ้น ก็ขนขวายเอาเอง เออ พยายาม ที่จะกระทำขึ้นให้ได้สัมมาวายโมนี่แหละคือมรรคทางที่จะเดิน ไปสู่กายทิพย์ทั้งหลายที่มันดี ก็เราก็เลยว่าอ๋อ มาวัดมาเกิดมามาเกิดที่เมืองมนุษย์เพื่อจะวัดเราตรงนี้แหละ จะได้มาตรฐานไหม แล้วก็จะวัดกันเลยว่า ชาติหน้าต่อไปนี้หลังจากทิ้งกายที่มันหยาบที่เห็นอยู่ตอนนี้แล้วแกจะได้กายอะไร แกจะไปข้างบนหรือข้างล่าง วัดกันเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนตายแล้ว พระพุทธเจ้าทราบแล้วคนนี้ถ้าตายแล้วจะไปเกิดตรงไหน จะไปข้างบนหรือจะไปข้างล่าง ดูจากกรรมที่เขาวัดไว้นั่นแหละ อ่า นี่คนที่ไม่เคยวัดเลยนี่โอ้โหพวกนี้ก็จะเห็นชัดในเมื่อไม่เคยวัดเลยจะรู้ได้ยังไง ว่าที่ตัวเองทำไปตลอดชีวิตอย่างยิ่งในชาตินี้ มันจะได้ขึ้นข้างบนหรือจะลงข้างล่าง เท่ากับชาติหนึ่งใช้ชีวิตโดยดั้นเดาคิดเอาเองเฮ้ยทำอย่างเงี้ยนะดีแล้วนะเออทำไปถนัดถนัด อย่างเงี้ยแต่ไอ้ที่ถนัดนั้น ดันมันเป็นกรรมที่จะต้องลงไปข้างล่าง น่าเสียดาย วัดแล้ว ไม่ได้มาตรฐาน ไม่ไปวัดเลยด้วยซ้ำ <laughs> นะเออไม่ไปวัดเลยแล้วมันจะรู้เลยว่าว่าได้มาตรฐานหรือยังอ่ะ จะรู้เลยว่ามันสูงพอยัง มันยังต่ำอยู่อีกเท่าไหร่ที่จะเพิ่มไปถึงตรงกลางได้หรือว่าเหนือจากเส้นกลางไปให้ได้ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเป็นคนอีกก็ไม่เอา นั่นคือตรงกลาง <laughs> จะต้องมากกว่ามนุษย์ที่ ชาตินี้เป็นมนุษย์เกิดอีกก็เป็นมนุษย์ เกิดอีกก็เป็นมนุษย์ เรียกว่าสอบตก ซ้ำชั้นนะซ้ำภพภูมิ ไม่ได้เลื่อนขึ้นไปสักที อย่าดีใจนะที่ว่าได้มาเกิดอีกนะ มันพวกที่อธิษฐานกันแบบผิดๆนะโอ้ยขอให้มาเป็นลูกเป็นแม่เป็นพ่อเป็นญาติกันอีกเนอะ เกิดชาติใดฉันใดขอให้มาเจอตรงนี้อีกอะ ติดใจในเรือนเก่าในไร่นาเดิมๆว่างั้น มาเกิดอีกทีอ้าวไม่รู้ กลายเป็นทะเลกลายเป็นอะไรไปหมดแล้ว <laughs> เออมันไม่ใช่จีรังยั่งยืนอยู่อย่างนี้ตลอด นะ เอาละสำหรับเช้านี้ นิมนต์เชิญไปพิจารณา ด้วยอาการอันสำรวม ตามลำดับศีล สืบต่อไป